เอามาถือให้
ครับวันนี้ก็ทาง คณะขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับ ก็นำโดยท่านนายกสันกัมปนาวราวันนะครับปลัดอบตท่านรองนายกนะครับหัวหน้าส่วนโยธานายช่างโยธา
บอกว่า
นะครับ
มาถึงปั๊บนี่ที่ให้ที่ให้ลงหน้าเห็นทางลงหน้าให้เด้อเขาเดี๋ยวตอมาว่างให้เขา
เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็ร่วม ตรวจสอบพื้นที่ นะครับ
ตีหาพอ
โครงการที่ มีอยู่ในแผนพัฒนาตำบล ขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับ
นายอีท
เป็นโครงการคลองส่งน้ำบ้านสำราญน้อยหมู่ที่สองนะครับ
นี่นี่ต้องนี่บอก มันเป็นที่เจ้านึงอีนางสวีวันนี่ เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่ได้เกี่ยวเด้อสวีวันเด้อเพราะว่าแถวย่านี่เราเขียนนี่เราถนน
เอา บ่เกี่ยวไหนเนาะ
ก็มีพี่น้อง เอ่อชาวบ้านสำราญน้อยหลายท่านนะครับที่มาดูนะครับที่มีความต้องการ อยากจะให้องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับได้ทำ ดำเนินการตามโครงการคลองส่งน้ำก่อสร้างคลองส่งน้ำนะครับของ
ถึงยาลำไยถึงหมดสักแล้วให้มาแต่พุ่นเลย พุ่นเป็นถนน
บ้านสำราญน้อยหมู่ที่สองนะครับ
นั่นนั่นสันดอก
บ่เกี่ยวกับเพิ่น บ่ได้ไปแตะต้องของเพิ่น
ว่าอย่างนึงที่มาทั้งนั้นเอาทั้งนี้บ่เอาอย่างว่า
โอ้ยบ่แม่น
อยากให้เอาดินเตี๋ย
บ่อีดี
บ่อยากให้เอาดิน
บ่บ่ได้ว่าเอาดินถนนตรงนี้มันของไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ลำไยกับของนางสวีวัน
เออ
นี่นะสวีวันเพิ่นบ่เซ็นไม่ใหญ่ ว่านะสวีวันคือบ่เซ็น
บ่บ่ว่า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 กัน
คันข่อยว่าจังซั่น แล้ว
ไม่มีไม่มีอันนี้เสียสละแล้วอันนี้เสียสละแล้วเออ
เออคือจบเรื่องนี้มันจบ
ถ้าบ่เซ็น
คันไม่ผู้ให้เอาไป
แล้ว
ถ้าบ่เซ็นเขาก็บ่ไปเอา
ใส่น้าข่อยเลย
บ่ได้
ดินเพิ่น
เขายาลำไยก็บักลาซักก็ว่าคือกัน
เออ
เขาบอกเขาก็ขยับไปหน้าเพิ่นมาทำไม
เอาไปใส่พุ่นเลย
เขาจบตานีไปใส่น้ำไม่ใหญ่นี่
เออ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมองเนี่ยจบอ่า
เออสั่นก็จบสั่น สิบ่ได้เว้าน้ำเพิ่นบางนี้
จกไม่ต้องเมาไม่ต้องเมาแล้วจก
บ่ บ่เกี่ยว บ่ไปเตะต้อง
เอาจกดินทางนี้เอามาเสริมเป็นถนนทางนี้ก็ได้บ่ไปหยังกับฟังหุ่นบ่
แม่นครับ
อันบางนี้จบแล้วบัดนี้ยังอยู่พุ่น
บ่เส้นถ้าสมมุติว่าความกว้างมันพอตั้งตั้ง
อีหลา
เออ
เป็นไง
งาว่าคันน้อยก็บ่เป็นหยังคอย
ยังพุ่น
เออ
มันเลิกมันน้ำสิไปได้แต่แม่นคำมัน
จบแม่กว้างข่อยบ่ข่อยบ่ได้วางไหนดอกบ่ต้องไปเอาของเพิ่นเลย
อืม เอาเว้ามันถือใจซื่อ
บ่บ่บ่
แต่ว่า แต่ว่าไอ้บ่เอาดินแต่ว่าจิเสริมไอ้
บ่
เจ้าให้กับบุญวาสนาเราละข่อยว่านั่นน่ะแต่ว่าก็อยากให้มันถือใจ
ขั้นคู่ให้มันได้เป็น คลองดีๆ เออต้องแต่งเนี่ย
ครับตรงเต้งอนแล้ว
ไอ้ลวดหนามก็จะต้องลื้อให้เด้บ่แม่นว่าไปเตาะลวดหนามไปบ่ได้เด้บ่แม่นเด้ มันเฮ็ดรถรถที่ไกลบ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้ ครับผม ต้องเอาออกก่อน
เอารถมาบ่ได้ละไป
เออเอาออกแล้ววันนี้เฮ็ดแต่งแล้วยังค่อยเอาลวดหนามมาบ่ว่าดอกบัดนี้
แต่ว่าขันกันแน่ทั้งนั้นตั้มน้ำรถตะปูเข้าไปจะว่ากันเด้อล่ะ
แต่ว่าแต่ว่าที่เสริม บ่เอาดินแต่ว่าแต่ว่าที่แต่งแต่งไอ้ปากคลองให้ให้มันกั้นน้ำได้นะ ดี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 เลย
น้ำรถตะปูเข้าไปตั้งคุณบัดสิจมนี่หว่า
คือถนนทางนี้สูงเท่าไรทางนู้นก็
จะจมเท่าละ
เท่ากัน น้ำมาเนี่ย ให้มันไปตามคลอง ไปน้ำคลอง บ่แม่นว่ามาฮอดนี่ถ้างั้นตำไหลเข้าไปดู
ฝั่งนี้ก็เป็นกองเสบียงนะครับกองเสบียง ขอขอบคุณนะครับพญเวิร์นเนาะ
ปากคลองนี่มันที่ต้องมันต้องเที่ยงกัน
เออ
มือดับเพลิง
ดับเพลิงอ่ะ เออ
ก็ยังเห็น
<laughs>
ขึ้นไปหาอยู่
อันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนความต้องการของชาวบ้านนะครับในการที่จะ
ที่ที่
ก่อสร้างคลองส่งน้ำ
ก็ว่าปาก ถนนปากคลองสองข้างนี่เทียงกัน
เจ้า เอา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 ใส่กันแท้มันก็ได้
สองด้าน จะว่าจะต้องให้แต่งไอ้ลักลวดหนามกับลวดหนามเนี่ยเอาออกก่อน พอเฮ็ดแล้วยังมาฝังเขาบ่ว่าดอก
แล้ววันนี้ห้าก้อนขี้ดินฟังไปใส่หน้าเพิ่นเพิ่นสิบ่ว่าติ
นิดนิดน้อยๆก็บ่เป็นหยังกันดอกพี่
นี่
ก็ดีก็ดีฮอดที่ดินมีอยู่แล้วที่ดินลง
เว้ากันดีๆนะพี่เด้อ
ไปเด้อ ไปกวยทอกัน
พี่ก็รับไปตัว
เจ้าเอาแต่ทอเด้ออย่าเอาที่ดินไปนำเด้อบัดโอ้ยมันผิดพอเด้อ
สร้างในย่านหลายอ่ะ
ล้างวะล่ะ
เดี๋ยว อันนั้นก็เกินไปเพิ่นดอกว่า เออสิมาเฮ็ดให้บ่แม่นดอกให้พัฒนาให้
ครับผม
เอามาสุดนี่ติบัดนี้
โอ้สุดไปอีกอู้
บัดบัดนี่ต้องนี่เอาจังไดบัดนี้เอา
เอาตรงนี้เอาไหนเอาฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
ฮะโอ้ให้คือเก่าเด้
ให้คือเก่า
ที่นี่
เออบ่ได้นั่น
แต่ว่าแต่ว่าถ้า
คือเก่ากูจะไปเห็นกูน่ะเออ
เดี๋ยวนี้เฮ็ดถนนไปคือเก่าเด้
ให้คือเก่าทั้งนี้จะให้คือเก่า
ทั้งบนเป็นคลองเนาะ
ทางวืบลงมาเลยแล้ว
คลองที่นี่ดินอีกฝั่งทั้งบนก็จะเอา
จ้า
เอาเป็นกั้น กั้นทางคลอง
ได้ยินว่าใช่ละสร้าง
นะ
อันมองนี่นี่คันบ่คันว่ามีขี้ดินกันนี่ลื้อเลยนี่นี่ออกมานี่ก็ลื้อลงนี่ดิเพราะว่าตรงนี้มันล้นแล้ว
ในการเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
ขาวเรา
เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังเด้อ
ฟังฟัง
คลองกับถนนนี่อยู่ฝั่งไหนก็ตามอีกฝั่งหนึ่งบ่แม่นถนน แต่ว่าฝั่งนั้นก็จะเฮ็ดเสมอฝั่งถนน น้ำมาก็เออน้ำมาบ่มีล้นไปทางไหน ไปน้ำคลองนอกจากว่าอยากคัดเขาหน้าเจ้าของ
จังจังไฟขาวสมบัติติเดียมเองว่านี่ก็ได้
นี่นี่นี่จังซี่ก็จะมาแต่งให้เลยบ่แม่นเอาไว้จังซี่เด้อ
เบี้ยงเขามาอยู่นี่ เออเขามาว่าก็จะว่านะเพราะว่าเฮ็ดถนนแจ้งให้
เอาท่อลงไปเลย
แล้วล่ะ
เอาคล้องไปเลย
ใบ
มองมองจังซี่บ่มีปัญหาเราแต่ว่ามองนี้มันเป็นนู้นไป
ตาโจกมาตา
นวลเดี๋ยวเขาก็สิจกไปเรื่อยๆรถรถเขาสิจกไปแล้วครับ
แท้ไป
เนาะรถเขาก็สิจกไป
โอ้มันคือเสียวน้ำขึ้นโคกแท้เนาะบัดนี้เนาะ เสียวน้ำขึ้นโคกแท้เนาะเนาะ อ่ะครับ
โอ้ไปอีกเดี๋ยว อันนี้ก็ให้ไงอันนี้ก็แม่นของ
น้าหลายแต่ย้ายนี่ไหม
โอ้ให้ให้เฮ็ดไปวะเนาะ
จ้าเฮ็ดไปคือกันบ่บ่ได้
ความความมาเนี่ยมันมันลงหุ่นบ่
เออขันมาตั้งทั้งนี้แล้วจะเอาถนนไปตั้งนั่นก็บ่ว่า บ่ได้เว้า
อันนี้มันยายลำไยที่นี่
จ้า
โอ้ยค่ะ เสียสละดีแต่เจ้าไหมอยากได้อีหลีตัวนี่
ไว้ ไว้ ก็ ก็พ่อเฒ่า
ครับ
<laughs> ถามแต่พ่อจันนี่พ่อเฒ่า
<laughs> เออ
ว่าว่าว่าพ่อยิ่งม่วนสิบ่ ว่าพ่อยิ่งม่วนสิบ่เทียนมาปลุกเราเทียนเทียนทั้งผัวทั้งเมียแหม่
เออ เออเอออืม
นะตรงนี้คือสิ
ครับพัฒนารถย้ายเพราะว่า
จ้าผู้ใดสิบ่อยากได้ให้ลูก
โดนโดน
นั่นแล้ว
เพิ่นจังสิมาเฮ็ดให้
ยกมือเอาแต่โดนแหละจะว่าให้
ถนนไปสุดนู่นเลยดิ
เออนะทำพ่อใหญ่ขาวขันเราไปทางนั้นก็สร้างเราว่าแต่เราได้
ใส่น้ำไม่ใช่บาย
นี่นี่นี่ เอาไปบอกกับเราบัดนี้
ใส่น้ำไม่ใช่บาย พี่
หมวกแล้ว
โอ้ย
นะนี่ละนะมันเดือดร้อนนี่ละ
นี่ล่ะนางเอกรัด
พี่ ใส่น้ำผู้ใดเดือดร้อน น้าหลังน้านี่ติ
เนี่ยแถบนี้ได้ไปเลยอ่ะ
เดือดร้อนหมดละ โอ้จะเม็ดแล้ว
อืม
อันนี้บ่ที่วัดบ่ที่วัดมานี่
ยายแล้วถ้าเจ้าเทียถนนทั้งนั้นเด้อบัดนี้เออ โอ้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ฟัง
อืม ว่าเทียทั้งนี้ก็ว่าว่าเฮ็ดทั้งนั้นก็ว่าว่าบัดนี้คันคันฮอดโน้นนี่แล้ว
ลงมาที่แรกเนี่ย ถนนอยู่ฝั่งด้านทิศตะวันตก พ่อมาฮอดนี่ปั๊บมันสิโอยมาอยู่ฝั่งทางนี้บัดแต่ว่าฝั่งนั้นเฮ็ดเฮ็ดทอหรือทออยู่
เออ เออ
อ่า
รักใครอยู่นั่นรักรักนะพ่อยี่ม่วนบ้านหนองบ้านหนองยาขาวรักรักนะพ่อยี่ม่วนแต่เราว่าทางมันเจริญ
ให้มันให้มันขามไปเชื่อมก็ได้ตัวตัวหันโจกเขา เช่นนี้ ท่อกันอะไรบ่เป็นหยัง
เราว่าซ้ำนี่บ่พอรวยเราว่ากินนาเราหลายอยู่แต่เราบ่นั่น
ท่อ เออท่อรอดปั๊บกับ
เราว่าโชคดีเขาได้ถนน มันมาอย่างอีหลีหัวหน้าเอ้ยนี่
ตอนตอนลงมาทีแรกถนนที่อยู่ฝั่ง
น้ำท่วมเอาดำน้ำบ่ได้เลยมาดำบ่ได้แล้วก็นอนเจ็บนอนปวดอยู่ซื่อๆเพื่อน้ำสิบกเพื่อสิได้ดำ
มา ตัวเนี่ย
ความไปฟังหุ่นแต่ว่าคลองน้ำเนี่ยมันแห้งเป็นผู้สระบัดนี้
อันนี้อันนี้มันที่ไผที่
แล้วบัดนี้ดินที่พังลงไปคราวเดียวก็เต็ม
ที่ที่เอาถนนแม่เอาดิ ที่เอาถนนฟังทั้งหุ่นดีทั้งนี้ ถนนโอ้จะเอาทั้งหุ่นดิมา อ๋อ ถ้า มาแล้วแล้วแต่บ่ครับ ถ้าแล้วแต่เขาเอาเอากู้สาไปถนนเลยก็ได้ กู้สาไปถนนแต่ว่าฝั่งนั้นเขาเขาเฮ็ดกันเป็นกันน้ำกันกันน้ำคลองไป
แล้วแต่แล้วแล้วแต่มันบ่แล้วดิ ถ้าตรงนี้น่ะมันเป็นคูสระตาเขาเฮ็ดเป็นร่องน้ำลงไปน่ะ
อ่า
เพราะน้ำมันจะเออ
ถ้าเราบอกว่าเออเราบอกว่าเอากู้เอาถนนไว้ทางไหนก็ได้
แล้วบัดนี้ดินพังลงไปปุ๊บคราวเดียวก็เต็มบัดนี้ ร่องเนี่ย มันสิได้ขุดลึกลงลึกที่พุ่น เอาไอ้ถนนทางนี้มันขึ้นสูงว่าเป็นหยังร่องน้ำยังพุ่นมันก็จะได้ขุดหน่อย ถ้าร่องน้ำอยู่ฝั่งนี้มันจะได้ขุดลงลึกแป๊บเดียว
เออ
คือข่อยคือข่อยยันบ่ได้บ่ได้เอารถมาทางนั้นน่ะ
เออ
ถนนไปทางนั้น
ที่เนี่ยต้องการ
ไปได้
จะไปทางไหน
ต้องเอา
ถนน
ถนนไว้ทางนี้
สร้างจังไดก็เว้าเข้าใจตัวนั้น
ไปไป
ก็จะมีทางมานะ
อ่า
บ่คนนี้ต้องเฮ็ดเฮ็ดท่อขามอยู่
ท่อขามอยู่
โซมาถนนมาทางเฮียนนะนะเฮียนมาทางทางหน้าหญ้าลำไยเนี่ยพอนี่ปั๊บ ไม่ใช่ใบสีเดียวมาทางหน้าเพิ่นก็มีท่อให้
มีท่อให้มีท่อให้ขับมาฝั่งนี้ต่อ
ยาย
ให้ตัวเถิงกันเบิดมันตัวเที่ยวหอด
เออเราไม่เข้าใจ
อยู่ที่มันเดียวนี่ถ้าลงทาง
นะเจ้าได้ดียายเจ้าบ่มีทางดียายเจ้าต้องเอาถนนทางนั้น
เพิ่นเอาไว้ทางทางใดก็สร้างเพิ่นสิใส่ท่อให้ข้ามข้ามได้
โอ้ยเพิ่นสิข้ามไปฝั่งนั้นเอาเอาท่อวางเอาถมดินข้ามไปได้
ตะกี้คือว่าจะเป็นหยัง
เราบ่เข้าใจญาติที่ลงน้ำบ่ได้
มันได้ได้ครับเอาเป็นร่องน้ำ
เลี้ยงว่าล่ะ เลี้ยงว่าล่ะวะ
เราต้องเรียกไม่อีก